วันนี้มากับเมนูแซ่บๆตำหอยดองจ้า เรื่องตำๆไว้ใจเดียนบอกเลยว่าแซ่บจนต้องกดแชร์แน่นอน ครั้งนี้มากับหอยดองเนื้อนุ่มๆ ใครที่ชอบหอยดองต้องลองนำมาตำดูนะจ๊ะ มันเข้ากันจริงๆค่ะ พอดีว่าวันก่อนเดียนไปเดินตลาดช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้าน ก็ไปเจอหอยดองกระปุกใหญ่สะดุดตา แซ่บนัวถึงเครื่องกันเลยล่ะ ไม่รอช้าเราไปจดวัตถุดิบแล้วเข้าครัวกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อน นำแครอทล้างน้ำปอกเปลือกให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาฝานออกเป็นเส้นๆนะคะ ตามความชอบเลยนะทุกคน ใครที่ไม่ชอบแครอทก็ไม่ว่ากันเด้อจ้า เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปขาดไม่ได้มะละกอค่ะ ล้างน้ำปอกเปลือกให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาเฉาะให้รอบๆได้เลย เสร็จแล้วฝานออกเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะจ๊ะ เมื่อได้แล้วเราเตรียมไปแช่ให้สดกรอบกันค่ะ ขั้นตอนนี้เทเส้นมะละกอลงภาชนะ ตามด้วยเส้นแครอท เทน้ำเปล่าให้ท่วม ใส่น้ำแข็งลงไป เดี๋ยวจะแช่ทิ้งไว้นะคะ เพื่อเวลานำมาตำจะได้กรอบๆนั่นเอง ขั้นตอนการตำ ใส่กระเทียมลงในครก พริกแห้ง พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ เมื่อหยาบได้ที่แล้วใส่ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า น้ำปลา โขลกส่วนผสมให้น้ำตาลปี๊บละลายเลยนะจ๊ะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วใส่มะนาว เส้นมะละกอแครอทที่แช่ไว้ ทีเด็ดนะจ๊ะ หอยดองนั่นเองใส่ลงไปเลย มากน้อยตามความชอบเลยนะจ๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ โอ้โห แค่นี้น้ำลายก็ไหลแล้วทุกคน สีสันน่าทานมาก เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไม่รอช้าเราไปเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมแซ่บแล้วเด้อเมนูตำหอยดอง หอยดองฉ่ำมาก แดงฉานน่าทานสุดๆ แค่นี้เดียนก็น้ำลายสอแล้วทุกคน ใครที่ชอบหอยดองกดแชร์คลิปเดียนไว้แล้วลองทำตามกันเลยนะจ๊ะ ติดใจแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า